มาเจอกันในวันเสาร์ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่ำคืนนี้จะมีเกมบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกนะครับเตะคู่สุดท้ายระหว่างแมนซิตี้กับเชลซีนะครับเมื่อคืนหลายคนน่าจะได้ยินข่าวแกรี่เนวิลก็ออกมาแขวะเป๊ป กัวร์ดิโอลาแล้วก็ลูกทีมนะครับบอกเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยแทบจะไม่เคยดูเรือใบสีฟ้าเลยอย่าว่าแต่เต็มเกมไฮไลท์ผมยังไม่ดูเลยเพราะว่ามันไม่มีอะไรตื่นเต้นอะมันนอนมามันชนะอยู่แล้วนะแล้วบอลดูแบบไร้เสน่ห์นะครับ เรื่องถึงหูเป๊ปนะครับวันนี้นักข่าวก็ถามก่อนที่จะเจอกับโปเชตติโน่นะครับว่าเนวิลพูดแบบนี้คุณรู้สึกยังไงนะ ครับ
I said many times, the fact we won the last 5-6 games no guarantee we're going to win the next game.
เป๊ป แบบทำหน้าแบบหงุดหงิดมากแล้วก็แบบ ignore ใส่ ignore คือแบบ ปล่อยผ่านไม่สนใจนะฮะเป็นแค่สายลมนะครับเป๊ปก็บอกขอบคุณ
Never, ever.
มิสเตอร์แกรี่เนวิลมากเลยนะแต่ขอบอกเลยว่าไอ้
This is my career as a manager too.
6-7 ปีที่ผมพาทีมลุ้นแชมป์เนี่ย
So I have to do it again.
มันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆ
There's also been some discussion that you could be the treble again.
แล้วโคตรยากเลยนะ ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันมี
Is that your Six triple and seven triple and fifth triple.
แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ ตลอดเวลา แล้วก็ผมไม่ได้คุมทีมมาเพื่อ ทำให้คนอื่นประทับ
This is very clear, my friends.
ใจนะเพราะฉะนั้นไม่ดูไม่ต้องดู
It's not complicated.
นะครับอย่างไรก็ตามครับเดี๋ยวคืนนี้เป๊ปเองก็กดดันไม่แพ้กันนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลเตะก่อน และถ้าหากหงแดงชนะมันก็จะหนีไปใช่ไหมก่อนที่พวกเขาจะเจอกับ ทางฝั่งของสิงห์บลูนะครับซึ่งแม้ว่าเชลซีระยะหลังในการเจอเรือใบสีฟ้าจะสู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าทางฝั่งโปเชตติโน่ต้องงัดทุกวิถีทางในการหยุดเป๊ปให้ได้นะครับคาราเกอร์ก็ออกมาพูดนะบอกเอ้ยจริงๆแล้ว13เกมหลังสุดเนี่ย แมนซิตี้ก็เสียประตูทุกเกมนะมี clean sheet แค่2แมตช์เท่านั้นเองนะเพราะฉะนั้นมันก็ยังไม่ได้แบเบอร์อะไรขนาดนั้นนะฮะคาราเกอร์ก็มองจะให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ เพื่ออำลาคล็อปให้ได้นั่นเองครับทีนี้ไปกันที่ลาลิก้าสเปนกันบ้างครับเมื่อคืนมี Friday Night นะครับเคทาเฟ่ลงสนามโหคุณผู้ชมกรีนวูดเล่นดีมาก มันไม่ใช่ดีแค่ จังหวะเกมรุกนะแต่ว่าการวิ่งมาช่วยเพื่อนการลิงก์เกมเนี่ย มันทำได้อย่างเนียนกริบจริงๆนะครับแล้วก็มีช็อตเลี้ยงหลบผู้เล่นของ บียาร์เรอัล 5 คนชุบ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 ไขว้หลอกโอ้โหแบบสเต็ปดีมากฮะไม่มีเท่านั้นฮะไอ้จังหวะที่เคทาเฟ่ได้ประตูนะครับกรีนวูดเป็นคนเตะฟรีคิกซึ่ง เตะด้วยเท้าขวาครับอันนี้มันทำให้ทั่วโลกทึ่งนะครับว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบเล่น weak foot weak foot ก็คือเท้าข้างไม่ถนัด แฟนบอลคราวนี้ก็ออกมาพูดกันเต็มเลยว่าโหลาลิก้ามันดูจะง่ายเกินไปแล้วสำหรับทางฝั่งของเมสันกรีนวูดนะครับยิ่งเห็นก็ยิ่งเสียดายนะแต่สุดท้ายจบลงที่1-1เคทาเฟ่ก็อยู่ที่10ของตารางแต่ว่า5เกมหลังสุดเนี่ยแพ้แมตช์เดียวนะและที่แพ้คือแพ้เรอัลมาดริดนะฮะ ฟอร์มคือตอนนี้มีแต่คนอยากดูกรีนวูดเล่นนะครับทีนี้ไปกันที่เซเรียอาอิตาลีกันบ้างครับก็คืออินเตอร์ไล่ถล่มซาแลร์นิตาน่า 4-0 เดนเซลดูมฟรีครับที่เราเมื่อวานเล่าให้ฟังแบบ exclusive เนี่ยทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะครับโอ้โหคือแบบฟอร์มการเล่นดีมากแล้วก็นิโคโลบาเรล่าโอ้โหเล่นได้อย่างสุดยอดจริงๆนะอีกลูกหนึ่งเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสยิงได้นะครับก็ทำให้อินเตอร์มิลานเนี่ยหนีทางฝั่งของยูเวนตุสไปเป็น10คะแนนแล้วนะครับและเล่นเท่ากันด้วยนะครับเหลืออีกประมาณ14เกมสุดท้ายโอกาสในการได้แชมป์สูงส่งมากๆครับสกูเดโตของซิโมเน่อินซากินะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะไปคุย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับลุคชอมีสถิติออกมานะครับเมื่อวานเราเล่นแบ็คขวาใช่ไหมวันนี้แบ็คซ้ายครับคนเป็นห่วงมากนะครับว่าไอ้5ปีหลังสุดเนี่ยเขาเริ่มที่จะลงสนาม ในจำนวนนัดที่มันน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วมีการเสนอตัวเลือกขึ้นมาว่าคนคนนี้มีโอกาสเหมาะในการมาเป็นผู้เล่นทางฝั่งซ้ายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมค่ำคืนนี้ครับเราไปเก็บตกเสื้อซ้อมตัวหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นของฤดูกาลนี้เลยนะครับและผมจะให้คุณผู้ชมได้รับสิทธิ์ส่งฟรีทุกกรณีทุกคนนะครับจนกว่าคลิปใหม่จะ on air ในวันจันทร์1 ทุ่มตรงเลยนะครับนี่คือเสื้อซ้อม training kit ของปีศาจแดงในซีซั่นนี้ฮะสีขาวแล้วก็ขลิบเขียวนะครับอันนี้เป็นล็อตที่2แล้วนะฮะแล้วล็อตที่2เนี่ยมันพิเศษกว่าเดิมก็คือเขาไปแก้ไขจากการที่นักฟุตบอลบ่นว่ามันระบายอากาศไม่ดีเท่าไหร่นะครับก็ไปเพิ่มไอ้ตัวระบายอากาศตรงคอและก็บริเวณข้างๆมานะครับมันก็ทำให้เป็นตัวที่อัปเกรดมากยิ่งขึ้นนะครับเหมือนอัปเกรดโทรศัพท์มือถืออัปเกรดพวก gadget ต่างๆนะครับมันเป็นตัวที่พัฒนาขึ้นมาเป็นตัวโปรเป็นตัวที่นักฟุตบอลใส่และชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ความเป็นจริงคือมันเพิ่มตังค์มา500บาทครับจริงๆตัวนี้ประมาณ 3,500 นะฮะแต่ผมลดราคาให้รอบที่แล้วปล่อยไปนะครับน่าจะ10กว่าตัวรอบนี้มีเหลือไซส์ M L XL อย่างละ3ตัวนะครับแล้วก็ 2XL เนี่ยเหลือตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็มีถึง4ไซส์นะครับมาเก็บตกกันได้เลยครับปล่อยที่ราคา 2,699 บาทจาก 3,500 ลดไปเกือบ 1,000 บาทเลยนะฮะแล้ววันนี้ให้สิทธิ์ส่งฟรีทุกคนนะครับไลน์มาหาน้องผมได้เลยที่ไลน์ ตรงนี้เลยนะครับเสื้อซ้อม training kit ของปีศาจแดงใส่แล้วเหมือนนักเตะทุกระเบียดนิ้วเลยฮะเพราะว่าเป็นตัวโปรที่อัปเกรดขึ้นมาจากที่นักฟุตบอลแนะนำครับ ก่อนเกมในวันพรุ่งนี้ที่เราจะเจอกับลูตันนะครับตามที่เอริกเทนฮากได้แถลงข่าวไปก็คือเราต้องลุ้นลุคชอจนนาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่าเขาเจ็บในเกมล่าสุดในแมตช์พักครึ่งนะครับทีนี้วันนี้ The Athletic ก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าแม้ว่าจะวัย 28 ปีแต่ลุคชอเริ่มจะเจ็บบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแอบตกใจเหมือนกันใช่ไหมครับคุณผู้ชมว่าชอเนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะพูดมาโดยตลอดว่าเขาเป็นนักเตะ senior ทุกๆครั้งที่บอร์ดบริหารจะขยับอะไรของสโมสรซุปเปอร์ลีกคนที่เข้าไปประท้วงเนี่ยหนึ่งในนั้นจะมีลุคชอร่วมกับบรูโน่ แฟร์นันเดสแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับจะต้องมีการปรึกษาแต่จริงๆแล้วเขายังอายุไม่ถึง30 ปีเลยนะครับเป็นเพราะว่าเขาเริ่มเล่นฟุตบอลเร็วนะฮะแต่ที่นี่ฮะ ประวัติที่เขาเคยมีอาการขาหักมาก่อนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับถ้าเราไม่นับอาการบาดเจ็บล่าสุดที่แบบอาจจะเจ็บธรรมดานะครับกล้ามเนื้อนะฮะไอ้เจ็บก่อนหน้านั้นอะ ที่ยาวๆอะมันมี2กระแสนะว่าตอนแรกอะ มีกระแสว่าเจ็บแผลผ่าตัด กับ กล้ามเนื้อธรรมดาทั่วไปนะครับซึ่งเขาพยายามจะบอกว่าเอาเป็นอย่างหลังเป็นอย่างหลังนะฮะทีนี้มันก็มีการเปิดเผยกันออกมานะครับว่าลุคชอณปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นแบ็คที่หายากในวงการฟุตบอลสมัยใหม่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่เล่นได้ทั้งรุกและรับบู๊และผุนและก็มีจุดเด่นที่การเข้าบอลที่แม่นยำนะครับเขาเป็นแบ็คที่ถ้าหากไปดูตัวเลขจริงๆครับเสียฟาวล์น้อยนะฮะนอกเหนือจากว่าจะตัดฟาวล์จริงๆตั้งใจครับถ้าหากเขาจะเข้าบอลเนี่ยเขาเป็นคนเล็งและเข้าบอลแม่นนะครับมันมีตัวเลขออกมาว่าจากการจะวิ่งเข้าไปสกัด tackle ของเขาครับแย่งแบบ intercept เอามาครองเลยเนี่ย99 ครั้งนะลุคชอได้บอลถึง 83 นะซึ่งถือว่ามันเยอะมากนะครับในฐานะของแบ็คนะแต่โอเคแบ็คอ่ะมันเข้าบอลได้ ง่ายกว่าเซนเตอร์เพราะมันมักจะอยู่นอกกรอบใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเลขขนาดนี้มันก็สูงมากๆแล้วนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะฮะแอตเลติกเขาบอกว่าคือเขาเป็นคนที่เล่นร่วมกับคนเก่งลิงก์บอลเก่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการขาดเข้าไป1คนหมายความว่าคุณจะหายคนที่เล่นบอลร่วมกับเพื่อนเก่งๆถึง3ตำแหน่งนะครับนั่นก็คือปีกอย่างมาคัสแรชฟอร์ดฮะวิงเกอร์เนี่ยถ้าเป็นลุคชอขึ้นแรชฟอร์ดก็ต้องจ่ายและไม่ใช่แค่แรชฟอร์ด เกรงใจลุคชอที่เป็นนักเตะประสบการณ์สูงด้วยนะครับคือเขาเป็นคน overlap ดีฮะจังหวะในการ timing เขาดีในการวิ่งอ้อมหลังให้กองหน้าจ่ายหรือให้ปีกจ่ายนะครับนั่นคือตำแหน่งที่1ครับตำแหน่งที่2ก็คือเขาเป็นคนเล่นร่วมกับบรูโน่เฟร์นันเดสได้เก่งต่างหากฮะจังหวะสอดเนี่ยบรูโน่สามารถตวัดบอลวางยาวให้เขาวิ่งไปหลังลายได้นะครับแล้วก็อันที่3ก็คือการเล่นกับเซนเตอร์ฝั่งซ้ายครับถ้าเป็นลิซันโดมาร์ติเนสอยู่แล้วเล่นร่วมกับลุคชอเนี่ยเทนฮากก็โอ้ผมหายห่วงที่สุดแม้ว่าปัจจุบันอาจจะเป็นแม็กไกวก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นจอห์นนี่อีแวนเนี่ยถ้ามีชออยู่เนี่ยมันก็สบายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการหายไปคนเดียวมัน มีผลกระทบถึง3ตำแหน่งในการลิงก์กันเป็นเครือข่ายมันอยู่นะครับไม่เพียงเท่านั้นฮะ เขาเป็นคนที่รูปร่างไม่เตี้ยฮะถ้าเป็นแบ็คนะครับเมื่อวานเราพูดถึงสรีระของเดโก้ดาโลว่าสูง6ฟุต1เมตร83เซนนะฮะลุคชอสูงกว่าดาโลอีกนะครับ6ฟุต1นิ้ว1เมตร85เซนเพราะฉะนั้นนะครับลูกกลางอากาศเขาทำได้ดีทีเดียวนะครับจากการขึ้นโหม่งแย่งกับกองหน้าหรือปีกฝั่งตรงข้ามครับ99ลูกลุคชอโหม่งชนะถึง69นะฮะแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงเท่าการแย่งบอลแต่ว่าการโค้งสกัดอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นจุดที่เด่นของเขานะครับจริงๆแล้วจุดอ่อนของเขาอะครับใครดูออกกันบ้างครับว่าจุดอ่อนของลุคชอคืออะไร ผมพูดประจำ จุดอ่อนของลุคชอคือการเช็คล้ำหน้า นะครับยิ่งเฉพาะก่อนหน้านี้ที่ก่อนเขาเป็นเซนเตอร์เขาเช็คล้ำหน้าแย่มากนะฮะคือยืนห้อยบ่อยและอ่านไม่ออกว่าเซนเตอร์จะขึ้นบางครั้งแม็กควายต้องพยายามแบบทำท่าเพราะแม็กควายเป็นคนเช็คล้ำหน้าเก่งนั่นคือจุดเด่นของแต่ละคนในการเล่นเกมรับนะครับทีนี้ฮะ ตั้งแต่เขาซื้อมาในปี 2014 ลุคชอก็กลายเป็นตัวหลักให้กับแมนยูไนเต็ดนะครับฟานกัลเป็นคนซื้อนะฮะแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษเป็นคนยิงในรอบชิงฟุตบอลยูโรด้วยนะครับแต่ที่ไปดูตัวเลขครับว่าชอครับในแต่ละหนึ่งฤดูกาลนะฮะเขาก็จะมีปีที่หายไปพอสมควรนะครับอย่างปีแรกเลยเนี่ยเขาลงเล่นไป16เกมนะครับหลังจากนั้นมาเขามีอาการบาดเจ็บหนักเนี่ย 2015 เขาเล่นแค่ 5 แมตช์เท่านั้นเองนะครับทีนี้ 16 17 17 18 ลงเล่นไป 11 เกมฮะก็พอจะจินตนาการได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเขา ไม่เป็นที่ถูกอกถูกใจโชเซ่ มูรินโญ่เพราะ 16 17 17 18 เนี่ย The Special One คุมแกได้ลง 11 เกมนะแต่ละหนึ่งฤดูกาลนะโคตรน้อยเลยนะฮะพอมายุคโอเล่ครับ 18 19ครึ่งซีซั่นเขาลงไป 29 เกมนะครับ 19 20 ลงไป 24 เกม 2020 21 ลงไป 32 แมตช์อันนี้คือที่เยอะที่สุดของเขาแล้วนะครับ 32 เกมเนี่ยเอาจริงๆคือรวมทุกถ้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวนี้แมนยูเล่น 50 กว่าเกม 60 เกม ลุคชอเล่นไป 32 ที่มากที่สุดในสถิติของเขาเนี่ยถือว่าจริงๆมันค่อนข้างน้อยอยู่ทีเดียวนะครับและปีนี้ฮะกลับมาตัวเลขที่ 11 เกมเหมือนเดิมนะครับลงสนามไป 918 นาทีเท่านั้นเองนะครับทีนี้ครับพอเรามาพูดถึงแบ็กซ้ายที่เป็นระดับโลกอะ ลุคชอติด1ใน 10นะครับพอไปดูมานะครับตอนนี้คนที่เขาจะชมนะฮะถ้าแยกเป็นลีกนะครับพรีเมียร์ลีกปีนี้แบ็กซ้ายทุกคนชมอูโดกีของสเปอร์หมดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในอดีตก็แอนดรูโรเบอร์สันใช่ไหมฮะเป็นหนึ่งในคนที่เด็ดนะครับบุนเดสลีกาก็อัลฟองโซเดวิสของบาเยิร์นแล้วก็คีมาโดขึ้นมาใหม่ของเลเวอร์คูเซ่น ส่วนเซเรียอาเฟเดริโก ดิมาโคของอินเตอร์มิลานก็เก่ง นะครับทีนี้ลุคชอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะ คนที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยเขามีสังกัดนะครับแอตเลติกบอกว่ามีอยู่คนหนึ่งครับที่ถ้าเราดูจาก scout การเล่นการขึ้นบอลรวมถึงค่าตัวไม่แพงเป็นดาวรุ่งที่น่าจะซื้อเข้ามาเนี่ยเขาแนะนำคนนี้ครับคนคนนั้นคือมานูซานเชสของเซลตาบิโก้ครับอายุ 23 ปีนะฮะเป็นเด็กอะคาเดมี่ของแอตเลติโกมาดริดครับ อายุ 23 ลงสนามไปทั้งหมด 19 เกมออกสตาร์ท 14 แมตช์และแอสซิสต์ไป 3 เขาบอกว่ามีความเร็วเข้าบอลแม่นยำและเติมเกมรุกฉลาดเหมือนลุคชอนะครับก็อยู่เซลตาบิโก้ณขณะนี้แต่เห็นแว่วๆว่าเอริกเทนฮากไปชอบฮาร์ดแมนซึ่งเป็นนักเตะของเฟนูร์ดฮอลแลนด์อีกแล้วนั่นเองครับนี่คือประเด็นของลุคชอนะฮะทุกคนคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาครับทีนี้มาดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ครับก็คือก่อนหน้านี้ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับว่าซุปเปอร์คอมนำโดยออปต้าซึ่งมีความแม่นยำสูงเนี่ยได้ฟันธงว่าแมนยูหลุด top four แน่นอนหลังจากจบซีซั่นนะครับซึ่งเล่าให้ฟังไปแล้วแต่วันนี้ครับมันมีชุดข้อมูลใหม่ขึ้นมาครับและบอกว่าปีศาจแดงจะจบในอันดับที่ 6 เลยครับคุณผู้ชมพออ่านแล้วก็ฉุนแอบหงุดหงิดนะครับแต่ว่าเขาให้เหตุผลแบบนี้ครับเขามองว่าปีศาจแดงเนี่ยเครื่องร้อนช้าเกินไปในซีซั่นนี้นะครับและทำแต้มหล่นไปมหาศาลเคยหล่นไปถึงเลข2อันดับมาแล้วและก็สายเกินไปที่ชนะติดต่อกันแม้ว่า6เกมหลังสุดเนี่ยแมนยูของเทนฮากจะฟอร์มดีนะฮะแต่ว่าชนะ ในพรีเมียร์ลีกเก็บแต้มแบบเป็นกอบเป็นกำมาแค่3เกมนะครับซึ่งนัดหนึ่ง3คะแนน3คูณ3ก็คือได้9แต้มเท่านั้นเองนะครับและตัวผู้เล่นเนี่ยมีอาการบาดเจ็บ2คนก็คือลิซานโด มาร์ติเนสกับลุคชอที่ยังลูกผีลูกคนนะครับเพิ่มอีก2ตำแหน่งที่เตรียมตัวจองเจ็บได้เลยก็คือวารานกับคาเซเมโร่เนี่ยเขาวงเล็บว่าไม่เจ็บก็จะโดนแบนนะครับไม่เหลืองก็จะเป็นแดงเพราะว่าแกโดนคาดโทษแทบจะทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับที่นี่อีกหนึ่งเหตุผลฮะจากตารางนี้ครับเขาบอกว่าปีศาจแดงมีการ rotation นักเตะเยอะเกินไปนะครับการ rotation เนี้ยหมุนเวียนผู้เล่นนะฮะ ก็คือมาจากการที่นักเตะเจ็บแบนหรือว่าฟอร์มหลุดนะครับเอาการ์นาโชลงเอาอันโทนี่ลงสลับกันลงทางซ้ายอาจจะเป็นแรชฟอร์ดบางครั้งก็เอาการ์นาโชไปอยู่ทางขวานะครับคือมีความเสถียรในการเล่นตัวผู้เล่นที่11ตัวจริงเพิ่งจะมาแค่ 2-3 เกมเท่านั้นเองนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะฮะตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยแม้แมนยูจะอยู่ที่6นะครับแต่ว่าจะจบที่6ที่เขาบอกเพราะว่าโปรแกรมของยูไนเต็ดเนี่ยก็จะเจอหนักนะแต่จริงๆแล้วถ้าหาก ดูโดยรวมนะครับทีมที่หนักที่สุดเนี่ยสีส้ม หมายถึงเกมยากสเปอร์มี5นะแมนยูมี4นะครับทีนี้พอเขาแยกมาเป็นโปรแกรมเลยเนี่ยนัดต่อไปที่เราจะเจอกับลูตันคืออันดับ17ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเจอฟูลแลมอันดับ12แล้วก็เจอแมนซิตี้ครับซึ่งเป็นรองจ่าฝูงเป็นว่าที่แชมป์อีกครั้งหนึ่งนะครับจากนั้น6เมษายนครับจะเจอกับลิเวอร์พูลและที่เป็นข้อห้ามเลยก็คือนัดรองสุดท้ายของฤดูกาลครับปีศาจแดงจะเจอกับอาร์เซนอลครับซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากแมนยูยังไม่สามารถขึ้นพื้นที่UCL หรือแม้กระทั่งอันดับที่5ได้เนี่ยโอกาสจบที่6มีสูงมากๆเลยนะโดยให้โอกาสในการจบอันดับที่6ซึ่งต้องไปเพลย์ออฟยูโรป้าหรือมีโอกาสจะตกไปถึงคอนเฟอเรนซ์เนี่ยถึง 66% อันดับ5แค่ 19% และอันดับ4เหลือแค่ 6% เท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ทราบดีว่ามันเป็นงานที่ยากนะครับแต่ว่า ผมว่า ผมยอมรับอีกข้อนึงก็คือเรา มีนักเตะที่อาการบาดเจ็บ เยอะแล้วก็ rotation บ่อยนอกนั้นผมว่าก็ต้องสู้อะทำไงได้นะครับเพราะว่ามีคำพูดที่บอกทำไมแมนยูถึงเสียประตูจากลูกเตะมุมลูก set piece เยอะจังเพราะว่าเซนเตอร์มันเปลี่ยนคู่บ่อยนั่นเองแหละนะครับนักเตะมันมีอาการบาดเจ็บนั่นเองนะอ่ะเพราะฉะนั้นครับโหเขาฟันธงว่าจบที่6เลยนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะฮะช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยเสื้อเก็บตกนะครับก็คือเสื้อซ้อมปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ตัวโปรหรือว่าตัวผู้เล่นนั่นเองนะครับก่อนนี้ก็ตัวผู้เล่นฮะแต่ว่าไอ้ล็อตที่2เนี่ยคือนักเตะเขาไปบ่นว่าอยากจะให้ตัวเนี้ยมันแก้ไขนะฮะก็เลยไปเพิ่มรูระบายอากาศตรงคอตรงนี้มานะลองดูจาก insert ได้นะครับแล้วก็ไปข้างๆนะก็ระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นตัวอัปเกรดซึ่งคิดราคาเพิ่มมาอีก500บาทแต่ทีนี้ผมลดราคาให้ครับก่อนหน้านี้ผมคิดไป2499ผมเพิ่มแค่200นะครับตัวนี้มันควรจะ 3,500 ผมตั้งราคาไว้ที่ 2,699 บาทถูกสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นลดจากความจริงเกือบ 1,000 บาทใครที่อยากได้นะครับล็อตนี้มี M L กับ XL อย่างละ3ตัวนะครับและ 2XL มีตัวเดียวใครที่เมื่อวานเก็บตกไอ้พวกตัวเวไม่ทันก็มาเอาตัวนี้ได้เพราะตัวนี้เป็นของซีซั่นฤดูกาลนี้ที่ตัวของนักฟุตบอลใส่กันนะครับใครอยากได้ก็2699แล้ววันนี้ส่งฟรีจนกว่าคลิปใหม่จะ on air หลังเกมในค่ำคืนวันจันทร์ 1 ทุ่มตรงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน ในวันจันทร์นะครับประมาณนี้บ๊ายบาย หวังว่าเราจะชนะนะครับ